ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องกันกับบรรยากาศล่าสุดที่ต้องบอกเลยว่าเขมรยังยั่วยุก่อกวนและลอบกัดอย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีรายงานออกมาครับว่าเขมรนั้นมีการเปิดฉากและก็มีเสียงระเบิดสนั่นตาควายเลยกับการล้ำฐานที่มั่นและไทยเราเองก็ยังสวนเดือดกับเนิน350และอีกหนึ่งเรื่องราวครับฮุนมาเน็ตเนี่ยปากหวานใจเปรี้ยวอีกแล้วล่าสุดมีการออกมาแถลงการว่าไทยกับเขมรคือเพื่อนกันแต่เพื่อนกันแบบไหนที่ตรวจพบทุ่นระเบิดอีกแล้วกับบริเวณใกล้ปราสาทตาควายโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนกับพื้นที่กองทัพภาคที่2ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารายงานล่าสุดออกมาจากกองทัพอย่างเป็นทางการเมื่อคืนนี้ก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีเสียงปืนอยู่ 5-6 นัดแต่ทางฝั่งกองทัพก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีการปะทะและยังได้ยินเสียงระเบิดจากฝั่งกัมพูชา1นัดไม่รู้ว่าเขมรนั้นเหยียบทุ่นระเบิดตัวเองหรือเปล่านอกนั้นก็มีเสียงปืนเล็ก 5-6 นัดซึ่งฝ่ายไทยเราก็ยังคงปลอดภัยอยู่โดยเป็นโฆษกกองทัพบกนะครับที่ได้รับแจ้งจากหน่วยในพื้นที่ระบุว่าในพื้นที่ตาควายพบเสียงระเบิดเนี่ย1ครั้งและก็พื้นที่จุบอังกุยได้ยินเสียงปืนเล็ก 5-6 นัดนี่ก็เป็นรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดจากกองทัพภาคที่2หรือว่ากองทัพบกของไทยเรานะครับแต่ยังมีอีกหนึ่งข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลจากจ่าไอทัพฟ้านะครับก็ได้ออกมาบอกว่ามีเสียงระเบิดเนี่ยเข้ามาที่หน้าเนิน350ครับแล้วฝั่งไทยเราก็มีการยิงเตือนไปอีก3นัดเช่นเดียวกันซึ่งไม่ปล่อยให้เขมรเนี่ยมายั่วยุลอบกัดอยู่ฝ่ายเดียวตอนนี้สถานการณ์ก็ทั้งอุบลช่องบกพระวิหารสุรินทร์ตาควายยังลามมาอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นแนวยาวเลยซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่ากระแสข่าวดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการยั่วยุของเขมรให้ไทยเราพยายามโจมตีก่อนนะครับถ้าเกิดมีการโจมตีขึ้นมาเขมรก็จะมีความชอบธรรมมากขึ้นประกอบกับแม่ทัพภาคที่2ครับก็มีการเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยยังใช้ปืนเล็กแล้วก็ปืนยาวกันอยู่ยังไม่มีการใช้อาวุธหนักหรือว่าเครื่องยิงลูกระเบิดส่วนไทยเราเนี่ยก็ต้องรอดูสถานการณ์ว่าจะตอบโต้ขนาดไหนนะครับถ้าเกิดตอบโต้หนักไปก็จะถูกหาว่ารังแกกันไปอีกซึ่งก็ยังไม่มีเพียงแค่นี้กับข้อมูลสำหรับเหตุการณ์เมื่อคืนล่าสุดเพจอีจันครับได้ออกมาโพสต์ว่าทหารแนวหน้านั้นยืนยันว่าฝั่งกัมพูชานั้นใช้ระเบิดขว้างมาแนวลวดหนามฝ่ายไทยเราที่เหมือนเป็นการยั่วยุบริเวณเนิน350ที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์แต่ก็ยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วในเวลา 4 ทุ่มครับทหารกัมพูชาเองมีการยิงปืนเล็กใส่ที่พัก3นัดซึ่งกระสุนเนี่ยก็เฉียดไทยเราห่างไปแค่10 เซนติเมตรเท่านั้นโอ้โหก็เรียกว่าเป็นการกระทำเป็นการลอบกัดที่ใช้ไม่ได้สำหรับเขมรเลยนะครับคือตอนนี้เนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้มากเนื่องจากยังอยู่ในสถานการณ์หยุดยิงอยู่ซึ่งถ้าเกิดตอบโต้ไปแบบหนักหน่วงก็ไม่ได้นะครับต้องตอบโต้ไปแบบตามสัดส่วนเขมรปืนเล็กมาเราก็ปืนเล็กตอบแล้วก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับในวันเดียวกันเลยเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการตรวจพบทุ่นระเบิด PMN2 ครับจากเจ้าหน้าที่ TMAC ที่กำลังเข้าทำการเก็บกู้อยู่ในวันที่ 26 กันยายนก็สามารถตรวจพบทุ่นระเบิดเนี่ย2ทุ่นด้วยกันแล้วงานนี้ก็เหมือนกับว่า ไม่ใช่สันติวิธีแล้วนะครับเป็นการลอบกัดแล้วพื้นที่ตาควายนั้นก็ยังพบทุ่นระเบิดแบบต่อเนื่องเลยซึ่งกัมพูชาเนี่ยมีการละเมิดข้อตกลงและก็แสดงการเป็นปรปักษ์อย่างชัดเจนมากๆรวมถึงอัปเดตออกมาครับชาวบ้านกัมพูชาก็มีการถ่ายคลิปทหารเขมรมีการเคลื่อนย้ายรถถัง T-55 ไปยังแนวหน้าอีกแล้วพร้อมกับระบุข้อความว่าวันนี้เนี่ยทหารกำลังขนรถถังไปยังพื้นที่ชายแดนแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นชายแดนจุดไหนถ้าเกิดให้มองสถานการณ์ตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นชายแดนไทยเรานะครับที่ยังมีความตึงเครียดอยู่ซึ่งก็ต้องรออัปเดตกันอีกรอบหนึ่งกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนนะครับย้ำอีกครั้งว่าติดตามข่าวสารจากช่องทางที่เป็นทางการซึ่งผมเองก็จะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆกับข้อมูลนี้ก็คือนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงหรือว่าอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินได้ประเมินชัดเจนเลยว่าฮุนเซนนั้นยังไม่กล้าที่จะเปิดฉากยิงรอบ2โดยเฉพาะการยิงจรวด BM21 เนี่ยมาสักนัดหนึ่งฮุนเซนก็ยังไม่กล้านะครับเพราะถ้าเกิดยิงสวนมาไทยเราก็พร้อมที่จะตอบโต้แบบหมดศักยภาพไปในทันทีคือเอาง่ายๆเราก็จะทำไม่ราบเป็นหน้ากลองซึ่งความคิดของฮุนเซนเองก็หวังว่ากัมพูชานั้นจะเป็นตัวเหยื่อให้สมบูรณ์ดูจากการแสดงปฏิกิริยาออกมานะครับทั้งจากการแถลงการของกระทรวงกลาโหมอย่างมารีโสเจตาเนี่ยก็บอกว่าทำปืนลั่นบ่อยเกินไปแล้วนะครับมีการปล่อยภาพเคลื่อนย้ายรถถังอยากที่จะให้ไทยเนี่ยเข้าใจผิดว่าเตรียมรบจริงๆช่วงนี้ก็เล่นละครตบตากันเยอะหน่อยนะครับทั้งการยั่วยุทั้งการลอบกัดโดยอีกเหตุผลหนึ่งครับที่ฮุนเซนนั้นเหมือนจะสั่งการให้เริ่มดุดันมากขึ้นเริ่มยั่วยุมากขึ้นด้วยการใช้อาวุธก็คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อยู่ระหว่างการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินะครับซึ่งมีประเทศแทบจะทั้งโลกเลยโดยมีกำหนดประชุมก็คือวันที่27และก็29กันยายนนี้นะครับซึ่งยังไม่ถึงคิวที่กัมพูชาจะแถลงต่อที่ประชุมใหญ่ดังนั้นถ้ามีการปะทะเกิดขึ้นรอบที่2ในสัปดาห์นี้เนี่ยกัมพูชาก็จะสามารถใช้โอกาสนี้ในการแถลงต่อประเทศต่างๆได้เลยทันทีนะครับรวมถึงอาจใช้โอกาสนี้เนี่ยในการเสนอยติที่ตนเองต้องการก็คือให้ UN นั้นออกมติขอคำแนะนำหรือว่าเรียกร้องให้ไทยขึ้นศาลโลกตามที่กัมพูชาต้องการมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเฮ้ยฮุนเซนพยายามจะยั่วยุเราเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็อยู่ในช่วงของการโยกย้ายกำลังพลโดยเฉพาะในระดับผู้บังคับบัญชาทั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศรวมถึงแม่ทัพภาค 1-2 เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยฮุนเซนก็อาจจะคิดว่ามันอาจจะทำให้เกิดการติดขัดต่อการควบคุมและก็บังคับบัญชาแล้วอีกหนึ่งประเด็นก็คือกองทัพของเราครับในแนวหน้าเนี่ยก็อยู่ในช่วงปลดประจำการทหารเกณฑ์พอดีทำให้ต้องมีการสับเปลี่ยนหน่วยและก็กำลังพลในการดูแลพื้นที่ก็เลยไม่แปลกใจจริงๆว่าทำไมช่วงนี้กัมพูชาเนี่ยมีการยั่วยุแบบถึงพริกถึงขิงนะครับยิงปืนเล็กยิงปืนสั้นยิงปืนยาวไปจนถึงการขว้างระเบิดเข้าใส่ที่มั่นไทยแล้วก็อยากให้ไทยเราตอบโต้จนเกิดการปะทะใหญ่เกิดขึ้นดังนั้นถ้าเกิดเป็นเกมแบบนี้ฝ่ายไทยเราก็ต้องอดทนและก็พยายามไม่ตอบโต้ก่อนในช่วงนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกมกัมพูชาเป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้และก็ให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อนซึ่งถ้าเกิดเขมรมีการยั่วยุเกิดขึ้นอีกเนี่ยผมเชื่อว่า ทางกองทัพภาคที่2และก็กองทัพบกคงจะไม่ยอมอย่างแน่นอนอย่างที่ทุกท่านทราบกันเลยครับแผนการฮุนเซนเนี่ยมันล้ำลึกมากๆเพราะไม่ได้มีความละอายใจในเรื่องของการโกหกในเรื่องของการปล่อยข่าวเท็จปล่อย fake news คือทำกันเป็นขบวนการตั้งแต่ระดับโอ้โหฮุนเซนลงมาเนี่ยมีทั้งกระทรวงกลาโหมมาลีโสเจตารวมถึงสื่อต่างๆเนี่ยก็อยู่กับฮุนเซนหมดเลยซึ่งงานนี้รอประชุม UN เนี่ยจบไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาอัปเดตสถานการณ์กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามแบบใกล้ชิดแล้วก็เฝ้าระวังเลยสำหรับพี่น้องแนวชายแดนเองก็ต้องจำให้มั่นนะครับว่าศูนย์พักพิงของตัวเองอยู่ที่ไหนคำว่าเตรียมพร้อมเนี่ยก็คือคำว่าพร้อมสถานการณ์ยังปกติอยู่แต่ถ้าเกิดมีคำว่าให้อพยพส่วนนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบอพยพแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เตรียมพร้อมอยู่นะครับตระหนักแต่ว่าไม่ตระหนกสำหรับพี่น้องแนวชายแดนถ้าเกิดใครอยู่แถวนั้นเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้และก็ขอแจ้งข่าวกันหน่อยครับล่าสุดผมและก็ช่องเซียนสนามเองได้มีการบริจาคช่วยเหลือพี่น้องตามแนวชายแดนของไทยเรากับกองทุนหทัยทิพย์เพื่อ support สิ่งของตามนโยบายของกองทุนเลยนะครับก็ได้มีการบริจาคช่วยเหลือไปแล้วหลังจากที่มีการทำข่าวมาตั้งแต่วันปะทะวันแรก 24 กรกฎาคมจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่หยุดทำและก็ยังไม่หยุดอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับพี่น้องแนวชายแดนเห็นมาทุกอย่างแล้วครับทั้งเรื่องของการอพยพเรื่องของความลำบากก็เลยใช้โอกาสนี้ช่วยเหลือพี่น้องแนวชายแดนกับกองทุนหทัยทิพย์เอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับก็ต้องบอกเลยว่าฮุนมาเน็ตอยู่ไม่สุขอยู่ไม่ไหวแล้วครับล่าสุดนั้นนายกกัมพูชาได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวโดยมีการระบุว่ากัมพูชาและก็ไทยเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันมานานหลายทศวรรษและก็จะเป็นเช่นนี้ตลอดไปอีกหลายทศวรรษเช่นเดียวกันมีเนื้อหาใจความอยู่ที่ว่าแผ่นดินตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของฉันนะโดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วโดยฮุนมาเน็ตครับก็ได้ออกมากล่าวว่าอ้างอิงจาก MOU 2000 ที่จดทะเบียนกับสหประชาชาติที่ระบุทั้งสองฝ่ายรักษาสถานะเดิมจนกว่าจะมีการปักปันเขตแดนเสร็จสิ้นโดยใช้กลไก GBC JBC โดยกัมพูชาก็มีการระบุนะครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเคยตกลงกันเพียงแค่ตำแหน่ง BP 43 ก็คือหลักหมู่ 43 เท่านั้นส่วน 42 ที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วยังไม่มีการตกลงปักปันแล้วข้อที่ 2 ก็คือทีมสำรวจไม่มีอำนาจตัดสินเขตแดนการลงนามที่เห็นในเอกสารนั้นเป็นเพียงขั้นตอนที่ 1 จาก 5 ขั้นตอนเท่านั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ฮุนมาเน็ตแย้งออกมานะครับเกี่ยวกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแต่ล่าสุดครับไทยเรากองทัพบกเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงเหมือนกันโดยเป็นโฆษกกองทัพบกครับก็ตอบโต้ฮุนมาเน็ตทันท่วงทีเลยบอกว่าตาม MOU 2000 นั้นแม้ว่าจะตกลงให้รักษาสถานะเดิมแต่ในความเป็นจริงครับตลอด 20 ปีที่ผ่านมาเขมรก็ได้เปลี่ยนสภาพพื้นที่ทั้งการสร้างบ้านเรือนตั้งชุมชนและก็รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเราและพื้นที่บางส่วนนั้นก็ไม่ใช่พื้นที่พิพาทซึ่งไทยเราเนี่ยประท้วงไปแล้วกว่า 500 ครั้งครับแต่ไม่ได้รับการแก้ไขเลยตัวอย่างเช่นพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลและก็พื้นที่ชุมชนในจังหวัดสระแก้วที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันซึ่งก็ยังมีการยืนยันออกมาชัดเจนอีกนะครับว่าประเด็นที่เขมรกล่าวหาว่าไทยนั้นลากเส้นเขตแดนเกินจริงเราก็ยืนยันว่า เขตแดนไทยกัมพูชานั้นแบ่งกันด้วยสันปันน้ำและก็เสาหลักเขตโดยคณะกรรมการร่วมได้สำรวจและก็บันทึกพิกัดหลักเขตแดนทั้งหมด74หลักแล้วซึ่งก็เป็นวิธีการทั่วไปนะครับไม่ใช่การวาดเส้นขึ้นมาเองส่วนกรณีหลักเขต42 43ครับเอาละก็ยังไม่มีการยอมรับกันจริงๆก็ล้วนที่จะมีพื้นที่ทับซ้อนครับแต่ในพื้นที่พิพาทสำคัญอย่างบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วมันก็อยู่ในเขตดินแดนของไทยเราชัดเจนไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์แต่อย่างใดซึ่งกองทัพบกก็ย้ำว่าปัญหาชายแดนเนี่ยไม่ได้เกิดจากประชาชนแต่เป็นผลมาจากการละเลยและก็เจตนาทางการเมืองของกัมพูชาที่สร้างปัญหาซ้ำซากเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแล้วไทยเราก็ยืนยันว่าจะแก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติวิธีเท่านั้นบนพื้นฐานกฎหมายระหว่างประเทศและก็เรียกร้องให้เขมรนั้นเคารพอธิปไตยและดินแดนของไทยเราอย่างเต็มที่อันนี้ก็เป็นการตอบโต้ทันท่วงทีของโฆษกกองทัพบกไทยเรานะครับที่ฮุนมาเน็ตมีการแถลงออกมาแบบคลุมเครือนะแต่ว่าไทยเราก็ตอกไปแบบชัดเจนแก้ต่างทุกประเด็นแบบที่ว่าเถียงไม่ออกพอเราแก้ต่างไปแบบนี้ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับทางพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วที่รู้สึกว่าเขมรมีการระดมนักข่าวระดมสื่อต่างประเทศเนี่ยเข้าพื้นที่กันมากขึ้นเหมือนจะพยายามสร้างสถานการณ์อย่างที่ผมบอกเลยครับอยากให้เรื่องนี้เนี่ยมันเข้าสู่เวทีโลกแต่ว่าไทยเราเองก็ยังรักษากรอบไว้อยู่ซึ่งก็ต้องรอติดตามอัปเดตความคืบหน้าทั้งพื้นที่ของกองทัพภาคที่2และก็พื้นที่ของกองทัพภาคที่1ซึ่งเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับ